สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาจะมาเอ่อทำแบบฝึกทักษะที่ห้ากันนะคะ ก็คือให้นักเรียนเติมค่าของตัวโน้ตที่กำหนดให้ให้ถูกต้อง ทีนี้เรามาทวนความรู้เดิมค่ะ ค่าของตัวโน้ต นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เอ่อ ตัวกลม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ ตัวขาวมีค่าเท่ากับ สอง ก็คือเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลมนะ แล้วก็ตัวดำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ขบเบ็ดหนึ่งชั้น หนึ่งส่วนสอง ขบเบ็ดสองชั้น หนึ่งส่วนสี่ ลดลงทีละครึ่งเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ และทีนี้เรามาดูถ้าเป็นตัวโน้ตประจุด ค่าของมันจะเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เราทำไปแล้วเนาะ ตัวโน้ตประจุดก็คือตัวโน้ตที่มันอยู่ในแบบฝึกทักษะที่สามเนาะ อ่ะนักเรียนมาดูนะคะ ตัวโน้ตประจุดก็คือค่าของตัวโน้ตอะค่ะ ที่มันมีจุดอะมันจะเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้น สมมุติ อันเนี้ยมันจะเท่ากับตัวกลมบวกครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็คือตัวขาวใช่ไหมคะ การคิดง่ายๆก็คือตัวกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ แล้วครึ่งหนึ่งของสี่มีค่าเท่ากับ สอง ฉะนั้นข้อนี้ก็จะเท่ากับ หก อ่ะเรามาดูข้อนี้นะคะ ครึ่ง เอ่อ ตัวขาวมีค่าเท่าไหร่ สอง ครึ่งหนึ่งของขาวมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ สาม ต่อ ตัวดำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตัวดำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ แล้วครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็คือ หนึ่ง ส่วนสอง ถูกต้องไหมคะ อ่ะเรามาดูนี้ ตัวขา เอ่อ ขบเบ็ดหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับ ส่วนสอง ครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสองก็คือ หนึ่งส่วนสี่ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาดูในใบงานค่ะ ในใบงานนะ ทีนี้น้อง เอ่อ นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ ให้บอกค่าของตัวโน้ตที่กำหนดให้ให้ถูกต้องนะคะ ตัวแรกค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ ตัวแรกตัวดำ ดูสิ ตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง นักเรียนก็ตอบหนึ่งลงไป อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง ตัวขาวประจุด ตัวขาวมีค่าเท่าไหร่ จำได้ไหม ตัวขาวมันก็คือ ตัวขาวบวกตัวดำเนาะ ตัวขาวมีค่าเท่าไหร่ ตัวขาวมีค่า สอง ครึ่งหนึ่งของสองคือ หนึ่ง ฉะนั้นข้อนี้ตอบ สาม ค่ะอ่ะ ทีนี้เราจะมามีปัญหาตัวนี้กัน ตัวคาเบตหนึ่งชั้น อันเนี้ยมันแยกออกมาเป็นว่ามันคือ ตัวคาเบต ตัวคาเบตหนึ่งชั้นสองตัวเห็นไหมคะ อันนี้มันก็คือตัวคาเบตหนึ่งชั้นสองตัว สองตัวบวกกันสองตัว ฉะนั้นคุณครูถามว่าคาเบตหนึ่งชั้นสองตัวบวกกันได้เท่าไหร่ นักเรียนดูนะ คาเบตหนึ่งชั้น หนึ่งตัวมันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ ถ้าสองตัวมันก็จะเท่ากับนักเรียนลองดูตรงนี้นะ ตัวดำหนึ่งตัว แยกคาเบตหนึ่งชั้นได้สองตัวถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นคาเบตหนึ่งชั้นสองตัวค่ะ มันจะเท่ากับตัวดำหนึ่งตัว และทีนี้ตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง อ่ะแล้วลองมาดูข้อนี้ค่ะ ข้อ ข้อนี้ ข้อนี้ คุณครูถามว่าอันเนี้ยมันมีคาเบตหนึ่งชั้นกี่ตัว คาเบตหนึ่งชั้นกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉะนั้นเมื่อกี้คาเบตหนึ่งชั้นสองตัวมีค่าเท่ากับหนึ่ง คาเบตหนึ่งชั้นสี่ตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไปบวกกันมานะคะ แล้วใครที่ทำเสร็จแล้วให้นักเรียน เอ่อ อันนี้นะคะ ไม่ให้นักเรียนปริ้นออกมาเนาะ ให้นักเรียนทำใส่ในสมุดนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ